ตัวนี้นะคะเป็นงานยกขอบ
ตัวนี้เป็นงานเก่าเก็บนะจริงๆมันมีแบรนด์ปั๊มนะ
อ่าลูกค้านะคะโลโก้เป็นตัวนี้นะโลโก้เป็น
แล้วดู
Japan Rim
ตรงตรงมือดูนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เห็นไหมเป็น สแกนสกินปั๊มอ่ะเห็นไหม
Japan Rim อ๋อตัวนี้เป็นงานปั๊มนะคะลูกค้าอ่ะ มีแค่คู่เดียว
คู่เดียวไม่ต้องแย่งกันเยอะนะครับ
สิบเจ็ด หนึ่งจุดสี่ นะคะลูกค้าขาสีนี้ใครชอบจัดได้เลยนะนะคะ
คู่เดียว
ใช่เป็นงานยกขอบเห็นหรือยังเอ่ย เป็นงานยกขอบคาบูดีมอนมีไหมคะคาบูตรงรุ่นไม่มีนะคะดีมอนสวัสดีค่ะพี่ไมตรีพี่สมเกียรติบอกว่าเวฟร้อยครับนะคะเวฟร้อยมันจะมีเวฟร้อยเก่ากับเวฟร้อยยูบ็อกลูกค้าใส่คนละตัวกันนะสเตอร์นะคะใส่คนละตัวกันขอดูโช้คหน้า
ใช่ครับ
หนึ่งสองห้า อาร์ หน่อยได้ครับชูโซ่สเตอร์เวฟร้อยราคาเท่าไหร่คะเดี๋ยวเปิดให้นะอ่ะโอเคลูกค้าเดี๋ยวหนูต่อตัวนี้ให้เลยนะคะตัวนี้นะคะขออนุญาตเปิดร้านสต็อกงานไม่มีในตะกร้านะคะอยากแบบหยิบตัวไหนได้ก็ขายเลยนะคะลูกค้าขออนุญาตเปิดราคาไปเนาะ
มีครับ
ขอบบันไซ Japan Rim นะคะลูกค้าราคาปกติหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะตัวนี้เป็นงานยกขอบหนูยกให้ดูไปกี่สองรอบแล้วปะตัวนี้เป็นงานยกขอบนะคะลูกค้าแบบนี้เลยใครจะเอาใส่ราคา slash ชื่อเล่นนะหนูมีแค่คู่เดียวนะคะพี่ขาใส่ราคา slash ชื่อเล่นจากปกติหกร้อยเก้าสิบบาทไม่รวมส่งนะคะวันนี้ให้ไปเลยลูกค้า งานยกขอบนะห้าร้อยแปดสิบบาทจัดส่งให้ฟรีจ้า ห้าแปดศูนย์จัดส่งฟรีค่ะลูกค้าห้าแปดศูนย์จัดส่งฟรีนะคะใครเอาจัดได้เลยหนูจะบอกว่าราคาห้าร้อยกว่าบาทราคาเทียบเท่ากับงานตัวธรรมดาเลยไม่ยกคงไม่ยกขอบอะไรทั้งสิ้นนะคะวันนี้ลูกค้านะคะตัวนี้โลโก้สวยมากนะคะบันไซ
ใช่ครับ ยกขอบนะ
Japan Rim แบบนี้นะซี
งานเก่านะ
เอฟห้าแปดศูนย์ slash ชื่อเล่นค่ะ ซี เอฟ ห้าแปดศูนย์ slash ชื่อเล่นค่ะ